เอาละค่ะขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมา วิเสียงเพลงดังไปไหม ไอ้ อ่ะทุกคนเรา ก็ มาอยู่ใน Roblox นะคะ ทีนี้ ก็ วันนี้เราก็จะมาสอนทำประตูอัตโนมัติแบบนี้เลยนะ นี่นะ เราจะมาสอนทำ ประตูอัตโนมัติ เราจะมาสอนทำประตูอัตโนมัติแบบนี้ใน Minecraft นะคะ นี่นะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ทุกคนก็จะ เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาสอนทำกันแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนการเตรียมของก็ จะ ใช้เป็นของเป็น redstone อย่างนี้ แล้วก็ใช้เป็นอันนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็ใช้เป็นแท็บนะคะ แล้วก็ ใช้เป็น อันนี้นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่เราจะใช้เป็นบล็อกอันนี้ กดผิดอะไร เราจะใช้เป็นบล็อกนะ อย่างแรกนะคะที่ต้องทำก็คือขุดตรงนี้2บล็อก แล้วก็ขุด3บล็อก นี่ ตรงนี้3บล็อกนะ2 3แล้วก็ขุดตรงนี้อีก3บล็อกค่ะ แล้วขุดตรงนี้อีก3บล็อกนะ แล้วก็ขุด อีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ขุดไปเรื่อยๆเลย ทุกคนพอเสร็จแล้วได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้เราเอาบล็อกแบบที่เราเตรียมมานะคะวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ต่อไป ก็เอา redstone อย่างนี้นะคะ มาวางไว้ แล้วก็เอาอันนี้มาจุดเอาไว้ แล้วก็อันนี้วางไว้ค่ะ แล้วก็วางอันนี้เอาไว้นะคะ พอเสร็จแล้วให้เอาบล็อกที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยมาอย่างนี้ ตรง redstone ไม่ redstone หรอกเราจะพูดผิด แล้วก็ ปิดหมดเลยนะทุกคน ปิดตรงนี้หมดเลยนะทุกคน แล้วก็ แปะอันนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็แปะอันนี้เอาไว้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็แปะบล็อกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็วางแทร็ปเอาไว้ทั้งสองด้านเลย แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยประตูอัตโนมัติของเรานะคะ นี่ประตูอัตโนมัติเสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้นะ ทุกคน แล้วก็บ๊ายบายทุกคน ถ้าอยากให้เราทำอะไรแบบนี้อีกก็บอกมาได้นะ บ๊ายบาย